สอนมือใหม่เล่นหุ้น สิ่งที่ต้องรู้ก่อนเล่นหุ้น วิธีเปิดพอร์ต เริ่มต้นยังไง เรามาดูกัน สวัสดีครับ ผมโค้ชกวงสอนเล่นหุ้นนะครับ วันนี้จะมาสอนพื้นฐานสำหรับมือใหม่ สิ่งที่ต้องรู้ก่อนที่จะเล่นหุ้นมีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีเปิดพอร์ตเริ่มต้นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสไลด์กันเอาโอเค ถามว่าทำไมต้องเชื่อผมนะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อน ส่วนตัวแล้วผมทำงานประจำนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเคยขายของอยู่นะครับ แล้วก็ธุรกิจไปได้ไม่สวยเลยต้องมาทำงานประจำนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวผมนะครับ ลงทุนในหุ้นมากว่า สี่สิบ ปีก่อนผมเกิดอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีญาติผมคนหนึ่งนะครับ ซื้อหุ้นเก็บไว้แล้วก็มีรายได้โดยที่เขาไม่ต้องทำงานส่วนตัวคุณคุณพ่อผมเองก็เหมือนกันนะครับ ก็ทำงานประจำไปด้วย แล้วก็ลงทุนในหุ้นด้วย แต่ส่วนใหญ่แล้วรายได้ที่เลี้ยงลูกทั้งสี่คนเนี่ยก็จะมาจากหุ้นซะส่วนใหญ่นะครับ ด้วยความที่ผมอยู่ในครอบครัวที่ลงทุนในหุ้นมากว่า สี่สิบ ปีเนี่ย ก็จะได้มรดกทางความคิดมานะครับ มีเทคนิคในการทำกำไรได้แบบสบายๆเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็มีการศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือจากต่างประเทศนะครับ ในพวกทฤษฎีต่างๆแล้วก็ได้เอามาปรับใช้ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ผ่านสนามการเทรด Forex นะครับ หรือค่าเงินมากว่า สิบ ปีนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับ แต่สิ่งที่ได้คือประสบการณ์ในการลงทุนสวนทางกับคนส่วนใหญ่ที่มีเทคนิคดีๆ จะมาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ เราก็จะมีเทคนิคในการป้องกันความเสี่ยงนะครับ ในการลงทุนนะครับ ที่คนส่วนใหญ่บอกว่าลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับ แต่ว่าเราสามารถป้องกันความเสี่ยงนั้นได้หลายวิธีมากๆเลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ มือใหม่ต้องมาดูกันก่อนเลยว่าทำไมเราต้องลงทุนนะครับสำหรับหัวข้อที่จะคุยวันนี้เนี่ยทำไมเราต้องลงทุนนะครับ ข้อสองทำไมเราต้องลงทุนในหุ้นด้วยในเมื่อ การลงทุนในด้านอื่นๆก็มีตั้งเยอะแยะนะครับ แล้วหุ้นคืออะไร แล้วผลตอบแทนของมันมีอะไรบ้าง แล้วก็ในส่วนของนักลงทุน สาม ประเภทนะครับ มี Trader Value Investor แล้วก็ Passive นะครับ หรือ ดี ซี เอ นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นวิธีเปิดพอร์ตหุ้นกับกองทุนนะครับ โอเค เรามาดูหัวข้อแรกกันนะครับ ทำไมเราต้องลงทุน ทุกวันนี้นะครับ เงินมีค่าน้อยลงเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่าในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเงินที่เรามีซื้อของได้น้อยลง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนะครับ บางคน มาลงทุนเพราะว่าต้องการหารายได้อีกทางหนึ่งแล้วก็สำรองเงินเพื่ออนาคตไว้ด้วยนะครับ เห็นไหมจากสไลด์นี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับก๋วยเตี๋ยวชามละ ยี่สิบห้า สตางค์เท่านั้นนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเราชามละ ห้าสิบ บาทแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอนาคต จะไปเท่าไหร่นะครับ สินค้าอื่นๆก็เหมือนกันนะครับเวลาผ่านไปเนี่ย มูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเงินที่เรามีก็จะ ซื้อของได้น้อยลงเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้นะครับค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น ทุกวันนี้นะครับบ้านหลังเล็กๆนะครับราคาก็ หกถึงเจ็ด ล้านแล้วในขณะที่เมื่อสิบปีก่อนราคาแค่ หนึ่งถึงสอง ล้านเท่านั้นนะครับ เรื่องของการศึกษานะครับที่จำเป็นสำหรับลูกๆของเรานะครับก็มี ราคาที่ต้องจ่ายที่สูงขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับสำหรับอนาคตของเรานะครับเวลาเราทำงานแล้วเนี่ยเราก็อยากจะไปเที่ยวไป พักผ่อนตามที่ต่างๆนะครับค่าใช้จ่ายพวกนี้เราก็ต้องสำรองเอาไว้นะครับ สำหรับบางคนนะครับ ก็ต้องการที่จะหารายได้อีกทางนะครับเขามีรายได้จากงานประจำที่ทำอยู่แล้วก็อยากจะมีรายได้เสริมเพิ่มเติมจากพอร์ตการลงทุนในหุ้น นะครับ อันนี้คือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องลงทุนนะครับแล้วก็เหตุผลที่สำคัญก็คือเราต้องสำรองเงินเพื่ออนาคตนะครับด้วย สังคมในปัจจุบันนะครับที่โลกหมุนเร็วมากนะครับความมั่นคงที่เคยมีก็ไม่มีจริงอีกต่อไปนะครับทุกคน สามารถที่จะมีปัญหาเข้ามาในชีวิตได้ทุกเมื่อนะครับ จากวิกฤตโควิดในปัจจุบันเราเห็นได้ว่าอาชีพบางอาชีพเนี่ยที่ มีความมั่นคงสูงนะครับก็ประสบปัญหาเช่นกันนะครับหลายๆวงการถูก disrupt โดยเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับทำให้ต้องลดพนักงานแล้วก็ต้องปิดกิจการไปนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนในหุ้นเพื่อสำรองเงินสำหรับอนาคตเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็ น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วถามว่าทำไมต้องลงทุนในหุ้นด้วยนะครับ ปัจจัยที่เราต้องลงทุนในหุ้นเนี่ยหลักๆแล้วอ่ะก็จะมีห้าเหตุผลก็คือว่าหนึ่งเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ เงินเฟ้อเนี่ยก็คือค่าของเงินนะครับที่ น้อยลงเรื่อยๆอย่างสไลด์เนี่ยก็ เอามาจากไทย มาร์เก็ตนะครับเป็นภาพให้เห็นว่าเงินสามร้อยบาทเนี่ยในปีห้าหนึ่งเนี่ยซื้อของได้เต็ม เต็มรถเข็นเลยแต่พอปีห้าหกเนี่ยได้แค่ครึ่งรถเข็นนะครับส่วนปีหกหนึ่งเนี่ยได้แค่แตงโมหนึ่งลูกกับน้ำผลไม้หนึ่งกล่องนะครับ เวลาแค่ไม่กี่ปีเนี่ยทำให้ค่าของเงินเราลดลงได้เยอะขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการลงทุนในหุ้นเพื่อ เอาชนะเงินเฟ้อนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเงินเฟ้อแต่ละปีเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ หรือถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ปีไม่เท่ากันนะแต่เฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนหุ้นเนี่ยเป็นการลงทุนทางหนึ่งที่จะทำให้เงินของเราเนี่ย มากขึ้นเพิ่มพูนขึ้นแล้วก็เอาชนะเงินเฟ้อได้นะครับ ข้อสองนะครับ โอกาสทำกำไรสูงนะครับ จะสังเกตให้ว่ายกตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นหุ้นตัวหนึ่งนะครับ เมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับ ราคาจะอยู่ที่บาทยี่สิบสตางค์นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเรามีเงินลงทุนที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ภายในเวลาแค่ ห้าถึงหก เดือนนะครับ เงินเราจะเพิ่มพูนเป็น สองแสนสามหมื่น บาท เพิ่มถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาแค่ ห้า เดือน อันนี้ก็คือโอกาสในการทำกำไรในตลาดหุ้นของเรานะครับ นอกจากนี้นะครับ การลงทุนในหุ้นเนี่ยก็ปลอดภัยนะครับ เป็นระบบของการลงทุนที่ปลอดภัยแล้วก็มีเทคโนโลยีมารองรับนะครับ ปลอดภัยจากการถูกโกงนะครับ เราจะสังเกตเห็นข่าวที่ผ่านมาบ่อยๆว่ามีการหุ้นกันระหว่างเพื่อนๆหรือญาติๆนะครับ แล้วก็มีการโกงนะครับ ออกข่าวเป็นระยะระยะนะครับ โกงกัน สิบสี่ ล้าน โกงกันเป็นล้านนะครับ หรือบางทีทำทำงานมาตั้งนานนะครับ ไม่เคยได้ส่วนแบ่งสักบาทหนึ่งก็มี อันนี้ก็คือการไปเป็นหุ้นส่วนกับคนที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็แล้วแต่ แล้วก็มีการโกงเกิดขึ้นด้วยระบบที่ไม่ดีนะครับ นี่คือการไปหุ้นในธุรกิจทั่วไปนะครับ ข้อสี่นะครับ เราสามารถควบคุมความเสี่ยงได้นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยมีหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะครับ มากมายนะครับ ที่จ่ายปันผลต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีการจัดอันดับโดยหน่วยงานรัฐที่ควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับ ในการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ มีความมั่นคงสูงนะครับ ถ้าเราเลือกเป็นนะครับ เราก็ต้องเลือกหุ้นที่มีประวัติความเป็นมา มีธรรมาภิบาลในการบริหารงาน แล้วก็มีการจ่ายปันผลต่อเนื่อง หรือมีการทำกำไรนำกำไรที่กลับมาเนี่ยไปลงทุนต่อนะครับ สร้างทรัพย์สินให้เพิ่มพูนมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะก่อให้เกิดความมั่นคงกับเราได้นะครับถามว่าหุ้นคืออะไรนะครับ บางคนก็งงว่าหุ้นคืออะไร เห็นกระดานแดงๆเขียวๆ มีตัวเลขเต็มเลยนะครับ มันคืออะไร สำหรับมือใหม่นะครับ เราอยากจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ อย่างทุกวันนี้เราจะเคยชินกับหุ้นร้านกาแฟ หุ้นผับบาร์ ร้านอาหาร ร้านทองนะครับ หรือหุ้นเปิดบริษัทนะครับ เพื่อนๆอาจจะมาชวนกันหุ้นเปิดร้านกาแฟ บอกว่าเฮ้ยเรากับนายสองคนลงกันคนละครึ่งนะครับ กำไรมาแบ่งครึ่งครึ่ง อ่า เนี่ยก็คือหุ้นนะครับหรือบางคนจะเปิดร้านอาหาร เรามีเงินอยู่แค่ สองแสนห้าหมื่น นะครับ แต่ทุนที่จะต้องเปิดร้านอาหารเนี่ยใช้ประมาณล้านหนึ่ง แล้วก็หาเพื่อนอีกสามคนมาลงขันกันคนละ สองแสนห้าหมื่น ก็ได้ล้านหนึ่งไปเปิดร้านอาหารนะ สิ้นปีมีกำไรออกมาสัก สองสาม แสนนะครับ สัก สามแสนก็ได้ แล้วก็มาแบ่งกันสี่คน อันนี้คือหุ้นนะครับ แล้วมันต่างจากหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ยังไงล่ะหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะครับก็เหมือนเหมือนกันเพียงแต่ว่าส่วนแบ่งเนี่ยมันไม่ได้มีแค่สองคนถึงสามคนหรือสี่คนแบบที่เราเข้าใจในภาพเมื่อกี้นะครับหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีการแบ่งเป็นล้านล้านคนมีล้านล้านหุ้นนะครับ เราจะมีสัดส่วน มีหุ้นใน บริษัทเหล่านี้เยอะแค่ไหนมันก็อยู่ที่เงินที่เราจะไปซื้อนะครับยิ่งเราซื้อมากนะครับบางบางคนซื้อมากๆไม่ได้ทำงานเลยซื้อมากๆก็มีส่วนแบ่งออกมาโดยที่เขาไม่ต้องทำงานเลยก็มี นะครับ บางคนซื้อเอ่อเศรษฐีบางคนเนี่ยไปซื้อ หุ้นในปริมาณที่มากๆก็มีสิทธิ์มีเสียงในการออกความเห็นแล้วก็กำหนดทิศทางในการบริหารบริษัทนั้นเช่นกันนะครับเนี่ยคือเรื่องธรรมดาเลย จากสไลด์นี้นะครับจะเห็นได้ว่าบริษัทที่ดังๆหลายๆบริษัทก็เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยเข้าไปเป็นหุ้นส่วนกับเขานะครับเช่นปตท.นะครับ อีออน นะครับธนาคารไทยพาณิชย์หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ผ่านหุ้น ซี พี โอ นะครับ พอเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยหลายคนก็ถามว่าเฮ้ยการที่จะเข้าไปเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทใหญ่ๆเงี้ยมันง่ายอย่างนี้เหรอใช่ครับมันง่าย ทุกวันนี้โลกมันพัฒนาไปไกลแล้วเพราะฉะนั้นการที่เราจะมีธุรกิจที่สำเร็จรูปโดยที่เราไม่ต้องลงมือทำเองเนี่ยโดยแค่เข้าไปซื้อหุ้นเนี่ยมันก็ทำง่ายๆแบบนี้แหละครับ บางคนก็ยังไม่เชื่อนะครับว่ามันจริงหรือเปล่ามันก็จริงนะครับมันเป็นมานานแล้วตลาดหุ้นไทยเปิดตั้งแต่ ปี ไหนล่ะผมก่อนผมเกิดไม่แน่ใจหนึ่งเก้าหรือสองห้าสองห้านะครับ ก็ สิทธิ์ในการถือครองหุ้นบริษัทใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็มีมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งมีนะครับเนี่ยอย่างในสไลด์เนี่ยถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าหนี้นะอยากปล่อยเงินกู้คุณก็ไม่ต้องไปปล่อยตามหมู่บ้านนะหรือ ไปปล่อยให้เพื่อนๆให้เสี่ยง ต่อการถูกโกงหรือถูก ยักยอกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็เอาเงินที่มีนะครับ ที่เราทำงานอย่างหนัก หามาอย่างยากเย็นนะครับไปซื้อหุ้น อีออน นะครับสุดท้ายเขาก็จะไปปล่อย สินเชื่อแล้วก็ได้กำไรมาแล้วก็มาแบ่งคุณตอนสิ้นปีนะครับ หรือคุณอยากจะเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันหลายๆแห่งนะครับคุณก็เอาเงินไปซื้อหุ้นปตท พี ที ที โอ อาร์ ได้นะครับที่ทุกวันนี้ก็เปิดให้จองกันอยู่ หรืออยากจะเป็นนายธนาคารนะครับอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการให้สินเชื่อบ้าน ให้กู้เงินทั่วไปนะครับหรือจะเป็นตัวแทนในการรับฝากเงินถอนเงินนะครับแล้วก็ไปซื้อหุ้นธนาคารนะครับหรือเราอยากจะลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวกับการขายปลีกนะครับ ซื้อมาขายไปแล้วก็ลงทุนในหุ้นของ ซี พี โอ หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับนอกจากนี้นะครับก็ เรามีบริษัทกว่า สี่ร้อย บริษัทในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับซึ่ง ทางหน่วยงานรัฐที่เขารับผิดชอบนะครับ ก็จะมีการจัดอันดับนะครับหุ้นนะครับบริษัทที่มั่นคงแล้วก็มีธรรมาภิบาลสูงสุดห้าสิบอันดับกับหนึ่งร้อยอันดับให้เราได้เลือกนะครับ เรียกว่ามีเงินร้อยล้านก็ซื้อไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อหมดเราแค่เอาบริษัทที่เราถูกใจธุรกิจที่เราฝันว่าเราอยากจะลงทุนนะครับแล้วก็เลือกออกมาสัก สองสาม บริษัทแล้วก็ โฟกัสการลงทุนไปที่กลุ่มที่เราสนใจนะครับ ต่อไปผลตอบแทนของหุ้นเนี่ยมีอะไรบ้างถามว่าซื้อหุ้นแล้วได้อะไรนะครับ ง่ายๆเลยนะกำไรจากการซื้อขายนะครับข้อหนึ่งข้อสองก็คือเงินปันผลหรือส่วนแบ่งจากกำไรในแต่ละปี กำไรจากการซื้อขายก็คือว่า ในธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยในช่วงเวลาหนึ่ง คนจะไม่ค่อยสนใจมันจะมีราคาหุ้นที่ถูกมากนะครับเพราะฉะนั้น บางทีมันถูกกว่าความเป็นจริงนะครับบางทีเนี่ยอย่างสมมุติเรา เราไปเจอกิจการที่เซ้ง ในราคาที่ถูกแต่เราประเมินแล้วว่าเราเซ้งมาแล้วเราสามารถทำเงินได้นะครับเราก็จะเซ้งมาในราคาที่ถูกสุดท้ายเราก็จะได้ธุรกิจที่ดีในราคาที่ถูกมันก็คล้ายๆกันนะครับ หุ้นนะครับบางเวลาราคามันตกโดยไม่มีสาเหตุนะครับแค่คนกลัวกันเฉยๆนะครับในขณะที่ธุรกิจนั้นเนี่ยเดินไปได้ อย่างสวยงามนะครับมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแต่หุ้นก็ตกได้นะครับแล้วก็สามารถซื้อในจังหวะนั้นนะครับพอ คนส่วนใหญ่กลับมานิยมหุ้นนี้นะครับราคาก็จะสูงขึ้นไปนะครับคนแย่งกันซื้อนะแล้วเราก็ขายทิ้งได้นะครับตรงนี้ก็จะมีส่วนต่างจากการซื้อขาย นะครับสองก็คือเงินเงินปันผลหรือส่วนแบ่งจากกำไรในแต่ละปีนะครับอย่างที่ อธิบายไว้ตอนต้นนะครับว่าเวลาเราลงเงินไปเนี่ยเขาก็จะ ให้ ผลตอบแทนกลับมานะครับเวลาบริษัทมีกำไรก็จะเอากำไรมาแบ่งกันนะครับคุณก็จะได้ตามสัดส่วนเงินที่คุณจ่ายไปนะครับ จากกราฟนี้นะครับแสดงให้เห็นนะครับที่ ให้ดูว่าลงทุนไปแสนสองนะครับเมื่อเดือนธันวานะครับเดือนพฤษภานะครับได้กลับมาสองแสนสามนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า ช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยคนไม่ค่อยนิยมนะครับในตัวบริษัทนี้เท่าไหร่ อาจจะเป็นด้วยข่าวร้ายหรือความกลัวของสังคมนะครับที่อาจจะฟังข่าวกันตามๆมาแล้วก็ขายทิ้งกันจนหุ้นราคาถูกเกินกว่าความเป็นจริงนะครับ อยู่ที่บาทยี่สิบสตางค์พอผ่านผ่านมาเนี่ย คนกลับเห็นว่าของหุ้นบริษัทนี้มันถูกเกินไปนะครับแล้วมี มีค่ามากนะครับอยากจะเข้ามาถือครองกันก็เกิดการแย่งกันซื้อนะครับการที่เขาแย่งกันซื้อเนี่ยทำให้ราคาเนี่ยค่อยๆสูงขึ้นนะครับ ภายในห้าเดือนเนี่ยครับราคาขึ้นไปถึงเท่าตัวนะครับเกือบเท่าตัวเลย ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของเงินปันผลหรือส่วนแบ่งจากกำไรในแต่ละปีนะครับจากตารางนี้นะครับผมยกตัวอย่าง หุ้นบริษัทหนึ่งนะครับซึ่งเขามีการจ่ายปันผลณสิ้นปีนะครับ ที่ ตั้งแต่ปีหกสิบเอ็ดถึงหกสิบสี่นะครับปีหกสิบเอ็ดนะครับจ่าย ห้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าอะไรถ้ามีเงินทุนนะครับเรามีเงินจากเก็บสักหนึ่งล้านบาทเราไปซื้อหุ้นนี้ไว้นะครับสิ้นปีเราจะมีเงินดอกผลออกมาให้เรานะครับ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับปีหกสิบเอ็ดนะครับแล้วถ้าเราถือต่ออีกปีหกสิบสองในปีนี้กำไรเยอะหน่อยเขาจะให้ส่วนแบ่งมา เก้าหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนปีหกสิบสามเนี่ยก็ได้ส่วนแบ่งมา เก้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท แล้วปี หกสี่ นะครับ ได้มา หกหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ เห็นได้ว่าเงินปันผลเนี่ยก็คือเงินส่วนแบ่งจากการเป็นหุ้นส่วน การที่เราไปลงหุ้นกับเขาแล้วแล้วเขาก็ได้กำไรแล้วก็จ่ายส่วนแบ่งให้กับเรานะครับ นี่คือการลงทุนจากหุ้นนะครับทำให้ว่าเงินหนึ่งล้านบาทนะครับ แค่สี่ปีนะครับ เราได้มาหลายแสนเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ถ้าเราเข้าใจในหลักการนี้นะครับ โอเค แล้วในส่วนของความเสี่ยงล่ะ มันมีอะไรบ้างนะครับ ความเสี่ยงในการลงทุนหุ้นก็มีหนึ่งขาดทุนจากการซื้อขายนะครับ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจใน หุ้นนะครับ หรือดูหุ้นไม่เป็นนะครับ ไปเลือกตัวที่ หุ้นในหุ้นบริษัทที่ไม่ดีหรือไม่มีปันผลหรืออะไรนะครับ จากตัวอย่างเนี่ยนะครับ ก็ แค่หนึ่งปีเจ็ดเดือนนะครับ เงินลงทุน ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ ผ่านไปแค่ปีเจ็ดเดือน เงินของเขาเหลือแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้น นั่นหมายความว่าเงินของเขาหายไปเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาขายนะครับ ความเสี่ยงของการลงทุนหุ้นนะครับ มันก็จะมี มันก็จะมีแบบนี้แต่ ความเสี่ยงตรงนี้สามารถป้องกันได้นะครับ เดี๋ยวไว้จะอธิบายใน คลิปต่อต่อไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ การขาดทุนจากการซื้อขายแล้วก็จะมีในเรื่องของเงินปันผลหรือส่วนแบ่งจากการทำกำไรในแต่ละปีที่ไม่คงที่นะครับ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาก็ได้ เพราะว่าธุรกิจทุกธุรกิจนะครับ ไม่ว่าเราทำอะไรนะ มันก็จะมีขึ้นมีลงเสมอนะครับ รายได้ก็จะไม่คงที่ในแต่ละปี เพราะฉะนั้นเงินส่วนแบ่งที่ได้มาแต่ละปีเนี่ยก็จะไม่คงที่เหมือนกัน เราไม่สามารถเอาไปเทียบกับเงินฝากประจำหรือ เงินฝากที่ได้จาก ตราสารหนี้หรือพวกพันธบัตรรัฐบาลได้นะครับ เพราะว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ เป็น ดอกเบี้ยเงินกู้ที่ มี เรทชัดเจนแน่นอนนะครับ มันเป็นส่วนแบ่งจากกำไรที่เกิดขึ้นที่ มีความผันผวนจากสภาพเศรษฐกิจแล้วก็ปัจจัยต่างๆมากมายนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยผลตอบแทนมันก็ยังชนะเงินเฟ้ออยู่ดีนะครับเราอยากจะให้มองตรงจุดนี้มากกว่า สำหรับนักลงทุนนะครับมีกี่ประเภทนะครับ ก่อนที่จะลงทุนคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณอยากเป็นประเภทไหนนะครับ ยกตัวอย่างประเภทที่หนึ่งนะเทรดเดอร์หรือนักเทรดนะครับ กลุ่มนี้เขาจะไม่สนปันผลหรือสนกำไรประจำปีนะครับจะสนแต่ว่าเขาอยากจะซื้อหุ้นในราคาที่ถูกแล้วไปขายแพงนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ลงทุนเป็นแสนสองนะครับ ผ่านไป ไม่กี่เดือนได้สองแสนสามเขาขายทิ้งแล้วก็เอาเงินมาเลยนะครับ นี่คือประเภทที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีความเสี่ยงอย่างที่บอกมาเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดไปซื้อหุ้นผิดตัวราคาตกเงินต้นก็จะหายได้นะครับ อันนี้คือประเภทที่หนึ่งนะครับ ประเภทที่สองนะครับ value investor นะครับ คือคือนักลงทุนประเภทที่สองเนี่ยเขาจะเน้นหุ้นที่ มีแนวโน้มในการเติบโตดีนะครับ แล้วก็ มีผลประกอบการที่มั่นคง แล้วก็ เป็นไป บริษัทมีแนวโน้มเติบโตตาม ตลาดในปัจจุบันนะครับ สังเกตดูก็คือว่าเราไปค้นข้อมูลมาเนี่ยก็จะมีหลายๆบริษัทที่มีอัตราการเติบโตสูงนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีมูลค่าทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้มันก็เหมือนกับเราไปซื้อที่ดินเนี่ยซื้อที่ดินแปลงหนึ่งเสร็จแล้วพอเห็นที่ข้างๆเพิ่มขึ้นแล้วก็เอาเงินเอาเงินเอาที่ดินเนี่ยไปปล่อยเช่าก่อนเสร็จแล้วเอาค่าเช่าเนี่ยไปซื้อที่ดินแปลงข้างๆเพิ่มขึ้นสุดท้ายเนี่ยเราก็จะมีที่ดินมากขึ้นแล้วก็มีมูลค่าทรัพย์สินมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับก็คือเรา เขาจะเอาเงินไปลงในบริษัทที่มีแนวโน้มที่จะเติบโตดีแล้วก็ปล่อยเงินทิ้งเอาไว้ให้มูลค่าเขาเงินของเขาเนี่ยมีมากขึ้นนะครับสุดท้ายเนี่ยพอเวลาผ่านไปหลายๆปีพอบริษัทเติบโตขึ้นเนี่ยราคาหุ้นก็จะเพิ่มขึ้นตามเป็นเงาตามตัวนะครับ อ่าส่วนประเภทที่สามนะครับอันนี้เหมาะสำหรับมนุษย์เงินเดือนมากๆเลยนะครับก็จะเป็นการลงทุนแบบพาสซีฟก็คือ แบ่งเงินทุกๆเดือนนะครับใส่ลงไปในตลาดหุ้นนะครับแล้วก็รอผลตอบแทนจากเงินปันผลณสิ้นปีนะครับตรงนี้ก็จะไม่มีการวิเคราะห์อะไรนะครับไม่ว่าหุ้นขึ้นหรือลงนะครับก็ก็จะแบ่งเงินใส่ลงไป วันเดือนละนิดเดือนละหน่อยนะครับ ก็ลองดูว่าคุณเป็นนักลงทุนประเภทไหนนะครับแล้วก็ แต่ละประเภทเนี่ยก็จะมี วิธีการในการลงทุนที่ต่างกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู ลงลึกในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวิธีเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นนะครับถามว่าอ่ะโอเคเข้าใจแล้วเราอยากเล่นหุ้นต้องทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมารู้จัก สองเรื่องก่อน เรื่องแรกก็คือประเภทบัญชีซื้อขายนะครับ ประเภทบัญชีซื้อขายนะครับสองโบรกเกอร์หรือนายหน้านะครับโบรกเกอร์คือใครนะครับเดี๋ยวเราอธิบายต่อประเภทบัญชีซื้อขายประกอบด้วยสามประเภทนะครับประเภทแรกนะครับ cash balance ก็คือว่า เราจะต้องฝากเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยของเงินที่เราต้องการไปซื้อหุ้นนะครับเช่นเราอยากจะซื้อหุ้นเดือนละ ห้าพัน บาทเราก็ต้องฝากเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับถึงจะไปซื้อได้นะครับ ประเภทที่สองบัญชีเงินสดนะครับบัญชี cash account นะครับอันนี้ก็คือจะต้องฝากเงินนะครับ แค่บางส่วนนะครับอาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินซื้อขายนะครับเราอาจจะฝากแค่ สองหมื่น นะครับแต่เราสามารถซื้อหุ้นได้ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ โดยเขาจะให้เวลาสองวันนะครับในการเคลียร์ นะครับ วิธีนี้นะครับถ้าเราต้องการออมนะครับผมไม่แนะนำนะครับเพราะมันมีความเสี่ยงนะครับคุณลงเงินแค่ สองหมื่น บาทคุณซื้อหุ้นไปแสนหนึ่งแต่ถ้าเกิดหุ้นราคาเหลือตกเหลือแค่ แปดหมื่น หรือ เจ็ดหมื่น เนี่ยส่วนต่างคุณก็ต้องอีก สามหมื่น คุณก็ต้องจ่ายเขานะครับเพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงมันเหมาะสำหรับการเก็งกำไรระยะสั้นแต่ว่ามือใหม่อย่างเราเนี่ยควรจะ ยกเว้นแล้วก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งนะครับ ส่วน สุดท้ายเนี่ยบัญชี credit balance นะครับก็จะเป็น เหมาะกับคนที่ต้องการเพิ่มอำนาจการซื้อหลักทรัพย์นะครับ ในการกู้เงินนะครับ มาซื้อหุ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่ ระดับเทพๆที่เขาสามารถเข้าออกได้ไวนะครับ ไม่เหมาะกับการลงทุนระยะยาวเหมือนกันนะครับ ก็คือยืมเงินเขามาลงทุนนะครับ มันโดยจะมีดอกเบี้ย ของเงินที่ยืมมาด้วยนะครับ ต่อไปนะครับโบรกเกอร์หรือนายหน้าคืออะไรโบรกเกอร์ปัจจุบันนะครับ มีหลายบริษัทมากเลยตามที่เห็นนะครับ ปัจจุบันนะครับ ธนาคารก็เข้ามาเป็นโบรกเกอร์ซื้อขายหุ้นเช่นกันนะครับ ถ้าเรามีบัญชีธนาคารไหนอยู่เนี่ยสามารถถามธนาคารนั้นได้เลยว่ามีบัญชีซื้อขายหุ้น สามารถเปิดได้เลยหรือเปล่านะครับ หลายๆบริหลายๆธนาคารเนี่ยก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ เช่นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ กสิกรไทยหรือ แบงก์กรุงเทพนะครับ แบงก์อยุธยานะครับ สามารถเปิดได้เลย นอกจากนี้ก็จะมี โบรกเกอร์อื่นๆมากมายเลยนะครับ ถามว่าโบรกไหนดีนะครับ ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกัน สะดวกอันไหนก็เปิดอันนั้นนะครับ สิ่งที่ต้องมีต้องมีอะไรบ้างนะครับ สำเนาบัตรประชาชนนะครับ สำเนาสมุดบัญชีเงินฝาก แล้วก็เงินต้นสำหรับลงทุนนะครับ จำนวนเงินนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละโบรกเกอร์ บางโบรกเกอร์นะครับ แค่ สองพัน บาทก็ได้แล้ว บางโบรกเกอร์ ห้าพัน บาทขั้นต่ำนะครับ บางโบรกเกอร์ หนึ่งแสน บาท ห้าหมื่น บาทก็แล้วแต่ อันนี้ก็ต้องถามแต่ละโบรกเกอร์ดูนะครับ ว่าเงินต้นสำหรับลงทุนที่เขา กำหนดไว้เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยว รายละเอียดอื่นๆนะครับ สามารถติดตามได้นะครับใน Channel Lenhoon นะครับ L E N H O O N นะครับ หรือ Facebook Lenhoon Thailand นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ